สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ครับเป็นสูตรวงใน3ตัวบนชุดเดียวตรงๆเลยนะครับ ซึ่งวิธีคำนวณสูตรนี้เราจะใช้วิธีคำนวณแบบวงในนะครับ ซึ่งก็จะมาคำนวณให้ชมกันสำหรับของงวดวันที่ 1 สิงหาคม 2565 นะครับ ก็จะมาคำนวณให้ชมกันนะครับ ซึ่งก็เป็นรอบของสูตรอันนี้นั่นเองนะครับ ก็สูตรอันนี้นะครับ เริ่มเข้าตั้งแต่งวดที่ออก 618 นะครับ ก็เราจะได้ชุดเดียวแบบนี้ตรงๆนะครับ ซึ่งก็เข้ามาแล้ว 2 งวดติดนะครับ ซึ่งจะเข้าแบบข้ามงวดครับ สูตรเริ่มเข้าที่งวดนี้นะครับ และสูตรก็จะ ข้ามไปนะครับ ก็มาเข้าอีกครั้งคืองวดนี้ครับ 196 แล้วก็จะเป็น รอบของสูตรอันนี้นะครับ ก็จะตรงกับงวดวันที่ 1 สิงหาคมนะครับ ซึ่งสูตรเข้ามาได้ 2 งวดครับ ซึ่งก็จะ คำนวณให้ชมกันนะครับ ตั้งแต่สูตรเริ่มเข้าเลยนะครับ ก็คืองวดนี้ครับ ทีนี้เรามาดูกันนะครับ วิธีหาหลักร้อยนะครับ และเราจะหาหลัก10และสุดท้ายคือหลักหน่วยนะครับ เอามาประกบชุดนะครับ ก็จะได้แบบนี้นะครับงวดแรก618 ตรงๆนะครับ ก็เริ่มเลยนะครับ อันดับแรกนะครับก็นำเลขที่ออกนะครับ เอามาเรียงไว้นะครับ597นะครับ ซึ่งงวดนี้นะครับเป็นงวดแรกนะครับถัดจากงวดนี้ก็คืองวดนี้ครับ905นะครับ ก็ออกถัดจาก597นะครับ905 แล้วก็มาที่งวดนี้ครับ867นะครับเราต่อด้วย618ซึ่งจะเรียงให้ไว้แบบนี้นะครับแล้วก็ ถัดจาก งวดนี้ครับก็จะเป็นนี่วันล่าสุดที่ผ่านมานะครับออก405นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ หลักร้อยนะครับ วิธีหาก็เราเริ่มที่หลักร้อยของงวดที่ออก597เลยนะครับ ซึ่งเราจะ บวกกับ5คงที่นะครับ บวกกับเลข5คงที่นะครับ ซึ่งเราจะใช้3เลขนี้เอามาบวกกันนะครับได้เลยนะครับ ซึ่ง วิธีหาหลักร้อยอันนี้นะครับ เราจะใช้วิธีแบบเทียบค่านะครับ นำ3เลขนี้เอามาบวกกันนะครับ ซึ่งค่าตรงกลางนะครับ ก็จะเป็นเลขคงที่นะครับ ก็คือเราจะใช้ บวกแทนครับบวกแทนด้วยเลขคงที่คือ5นะครับ ก็เอา3เลขนี้มาบวกกันนะครับ5บวกกับ5นะครับเป็น0 0บวก6อีกครั้งนะครับ ก็จะมีค่าเป็น6นะครับ3เลขนี้บวกกันแล้วนะครับ มีค่าเท่ากับ6นะครับ ถัดมาดูนะครับ ฝั่งนี้นะครับนี่ ซึ่งเราจะใช้วิธีเทียบค่านะครับ วิธีแรกนะครับ ซึ่งเราเริ่มที่งวดนี้ครับ2งวดนี้นะครับ ก็นำมาบวกกันแล้วนะครับ จะมีค่าเป็น6ทำมาดูนะครับ งวดนี้ครับงวดที่ออก618นี้ครับ เราใช้วิธีเทียบค่านะครับนั่นคือเราจะใช้หลัก10นะครับงวดที่ออก905นี้ครับ มาบวกกับ เนี่ยมาบวกหาเทียบหาหลักร้อยนะครับ คืองวดนี้ครับ618 0บวกกับเลขอะไรครับ ถึงจะมีค่าเท่ากับ วิธีแรกนะครับนั่นคือ6ก็ต้องเป็น6ถูกไหมครับ ฉะนั้นหลักร้อยนะครับงวดแรกก็จะเป็นเลข6นะครับ นี่ครับก็จะเด่นที่หลักร้อยนั่นเองครับนำ0บวก6จะมีค่าเท่ากับเลข6ตรงนี้ครับ ซึ่งเราจะเทียบลงมานะครับสำหรับ วิธีหาหลักร้อยนะครับ ถ้ามาดูงวดที่2ครับคืองวดนี้ครับ1ตรงนี้ครับก็เข้าที่หลักร้อยครับงวดที่ออก196ก็เรามาเทียบค่าดูกันนะครับก็จะเหมือนกับงวดแรกเลยนะครับก็เราจะ ข้ามงวดที่ออก867ไปนะครับก็มาเริ่มที่งวดนี้ครับ ใช้หลักร้อยนะครับแล้วก็บวกกับ5คงที่นะครับแล้วก็มาบวกกับหลัก10ของงวดนี้นะครับ ก็นำ3เลขนี้เอามาบวกกันนะครับ9บวกกับ5นะครับเป็น14บวกกับ1นะครับก็จะเป็น5นะครับ3เลขนี้บวกกันแล้วนะครับมีค่าออกมาเป็นเลข5นั่นเองนะครับ ทีนี้เอามาเทียบค่าดูนะครับฝั่งนี้นะครับก็เราใช้หลัก10ของ งวดนี้ครับ642เอามาเทียบค่าดูนะครับซึ่งนำ4เลข4ตรงนี้ครับบวกกับเลขอะไรครับถึงจะมีค่าเป็น5นะครับก็ต้องเป็น1นะครับ ฉะนั้นหลักร้อยที่ได้นะครับก็จะเป็นเลข1นั่นเองนะครับก็นำ2เลขนี้บวกกันแล้วจะมีค่าเท่ากับเลข5นะครับคือฝั่งนี้นั่นเองครับก็จะเหมือนกับ งวดแรกนะครับนำ3เลขนี้บวกกันแล้วนะครับค่าตัวเลขที่ออกมาคือเลข6ถูกไหมครับ แล้วก็มาเทียบฝั่งนี้ครับ0บวกกับเลข6นะครับซึ่งค่าออกมาจะมีค่าเท่ากับ วิธีแรกนั่นเองนะครับ ก็งวดที่2ก็จะเหมือนกับวิธีแรกเลยนะครับก็ใช้วิธีเทียบค่านะครับถัดมาดูครับงวด วันที่1สิงหานะครับก็เราใช้วิธีแบบนี้ครับเหมือนเดิมครับก็เราจะมาคำนวณหาตัวเด่นหลักร้อยนะครับ ก็เหมือน เดิมนะครับเริ่มที่ วิธีแรกครับก็นำหลักร้อยครับของคืองวดนั้นนะครับ807นะครับบวกกับ5คงที่นะครับแล้วก็บวกกับหลัก10ของ งวดล่าสุดนะครับที่ออก405นะครับ ก็ให้เรานะครับบวกกันได้เลยนะครับวิธีแรกนะครับนำ8บวกกับ5นะครับก็เป็น13บวกกับ0ก็ยังเป็น3นะครับฉะนั้นวิธีแรกนะครับบวก3นี่แล้วนะครับจะมีค่าเป็น3นะครับ ถ้ามาดูนะครับ เราใช้วิธีเทียบค่าดูนะครับก็ใช้หลัก10นะครับของงวดนั้นนะครับ417นี้ครับ ก็เอามาเทียบค่านะครับ1บวกกับเลขเลยครับถึงจะมีค่าเป็น3นะครับ ก็ต้องเป็นเลข2ถูกไหมครับฉะนั้น หลักร้อยงวดนี้นะครับก็จะเด่น ที่เลข2นั่นเองนะครับสำหรับสูตรนี้นะครับซึ่งเรานำ2เลขนี้มาบวกกันแล้วนะครับจะมีค่าออกมานะครับซึ่งจะเท่ากับวิธีแรกนะครับ คือเลข3นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้คือตรงนี้ครับก็จะเด่นที่เลข2นั่นเองนะครับ ถ้ามาดูครับหลัก10นะครับวิธีหาหลัก10อันนี้นะครับก็เราใช้หลัก110หน่วยของงวดนี้ครับมาบวกกันได้เลยนะครับ นี่ครับ สามเลขนี้บวกกันนะครับ5บวก9นะครับก็จะเป็น4นะครับ4บวก7เป็น1นะครับ ก็จะมีค่าเท่ากับ1 3เลขนี้บวกกันแล้วครับซึ่งเลข1ตรงนี้ครับ ก็ นี่ครับ เข้าที่หลัก10ของงวดนี้ครับ งวดที่สูตรเริ่มเดินนะครับก็จะเป็น618นะครับก็มาที่หลัก10นั่นเองนะครับ ซึ่งเราจะได้แบบนี้นะครับ ถัดมาดูงวดที่2นะครับคืองวดนี้ครับหลัก10เด่นที่เลข9ถูกไหมครับก็เรานำ9นะครับ9บวกกับ1เป็น0 0บวกกับ9เป็น9ครับมีค่าเท่ากับ9นะครับซึ่งเลข9ตรงนี้นะครับ ก็เข้าที่หลัก10ของงวดนี้ครับที่ออก196นะครับ ซึ่งเราจะได้แบบนี้นะครับ เข้าที่หลัก10นะครับ ทีนี้งวดใหม่นะครับก็เราใช้วิธีแบบนี้นะครับมา เจาะหาตัวเด่นนะครับ ก็เหมือนเดิมครับนำ3เลขนี้มาบวกกันได้เลยนะครับ8บวก0เป็น8 8บวกกับ7เป็น5นะครับฉะนั้น หลัก10งวดนี้นะครับจะเด่นที่เลข5นั่นเองนะครับ จะมาต่อได้อีกหรือเปล่านะครับ ซึ่งก็ตรงกับรอบของสูตรอันนี้นะครับก็เป็นสูตรเข้าแบบข้ามงวดครับ ดูดีนะครับเริ่มเข้าที่งวดนี้ครับแล้วก็ข้ามมาเข้า196ครับแล้วก็ข้ามไปครับ417ก็จะเป็น รอบของสูตรอันนี้นั่นเองนะครับ ฉะนั้นงวดนี้นะครับหลัก10จะได้ ตัวเด่นที่เลข5นะครับก็นี่ครับก็ได้คู่25แล้วนะครับก็ ทำมาดูครับหลักหน่วยนะครับก็เราจะมาประกบ ให้ได้ชุดนะครับก็จะเหลือหลักหน่วยนะครับก็มาดูต่อนะครับวิธีทำนะครับหลักหน่วยนี้ ก็เราจะใช้3เลขนี้เอามาบวกกันนะครับ3เลขนี้ครับบวกกันได้เลยนะครับ9บวกกับ7นะครับเป็น6 6บวกกับ7นะครับมีค่าเท่ากับ3ซึ่งหลักหน่วยนี้นะครับเราใช้วิธีเทียบค่าแบบเดียวกับหลักร้อยนะครับ นำ3เลขนี้บวกกันแล้วมีค่าเป็น3นะครับ9บวก7ครับเป็น6 6บวก7เป็น13นะครับจากนั้นจะ เป็นเลข3นะครับวิธีแรกนะครับถ้ามาดูนะครับวิธี2เอามาเทียบค่านะครับให้ได้ บวกกันแล้วนะครับ ให้เป็นนะครับค่าที่ออกมานะครับให้เท่ากับเลข3นะครับก็คือบวกกันแบบนี้นะครับ ซึ่งค่าที่ออกมาจะเท่ากันนะครับ0บวกกับ5นะครับเป็น5 5บวก8นะครับจะมีค่าเท่ากับ3เห็นไหมครับฉะนั้นหลักหน่วยงวดแรกนะครับที่เริ่มเข้าคือเลข8นะครับ นำ3เลขนี้บวกกันนะครับซึ่งค่าที่ออกมาจะเท่ากับวิธีแรกแบบนี้นะครับ ทำมาดูงวดที่2นะครับ3เลขนี้มาบวกกันนะครับซึ่งเราใช้วิธี ลักษณะเดียวกันนะครับ ดูดีๆนะครับ1บวก9นะครับเป็น0 0บวก2มีค่าเท่ากับ2นะครับฉะนั้นวิธีแรกนะครับทำหน้าที่เลข2นะครับก็คือค่าตรงนี้นะครับเราก็จะมาเทียบกับ วิธีที่2นะครับซึ่งเราจะใช้ลักษณะเดียวกันกับงวดแรกครับซึ่งเราจะใช้ หลัก10หลักหน่วย ครับมาบวกกันนะครับแล้วก็บวกเพิ่มมาอีกนะครับให้ได้ค่าที่ออกมานะครับตรงกับงวดแรกนะครับ ก็นำ4บวกกับ2นะครับเป็น6 6บวกกับ เลขอะไรครับถึงจะมีค่าออกมาเป็นเลข2ก็ต้องเป็น6ถูกไหมครับฉะนั้นหลักหน่วยนะครับก็จะเด่นที่เลข6นะครับ ซึ่งค่าที่ได้นะครับก็จะเป็น2ซึ่งเลข2ตรงนี้จะเท่ากับวิธีแรกนะครับโอเคนะครับ แล้วก็ จะเป็นงวดใหม่นะครับสำหรับงวด วันที่1สิงหาคมนะครับเราจะใช้วิธีแบบนี้นะครับก็จะหา ชุดเด่นนะครับ3ตัวนะครับจะมาตรงๆได้อีกหรือเปล่านะครับก็เหมือนเดิมครับวิธีแรกนะครับ0บวกกับ7นะครับ มีค่าเป็น7บวกกับ5นะครับก็เป็นค่าเป็น2ถูกไหมครับบวก3เลขนี้มาบวกกันแล้วจะมีค่าเป็น2ซึ่งเราจะเอาค่าตรงนี้ครับมาเทียบดูนะครับหาตัวเด่นที่หลักหน่วยนะครับก็คือให้เรานำเลขที่มี มาบวกกันก่อนนะครับก็จะมี1และ7นะครับ1บวก7เป็น8นะครับ8บวกกับเลขอะไรครับถึงจะมีค่าออกมา เป็น2นี่ครับให้ตรงกับวิธีแรกครับฉะนั้นหลักหน่วยงวดนี้ครับก็จะเด่นที่เลข4นะครับก็เราลองบวก ดูกันนะครับ1บวก7เป็น8 8บวก4มีค่าเท่ากับ2ค่าตรงนี้ครับก็จะ ตรงกับ วิธีแรกนะครับที่เรานำลักษณะแบบนี้มาบวกกันนะครับโอเคนะครับฉะนั้น ผลคำนวณที่ได้นะครับสำหรับงวดนี้นะครับ นั่นก็คือ254นั่นเองนะครับก็เป็นสูตรชุดเดียวแบบตรงๆนะครับซึ่ง จากที่คำนวณย้อนหลังให้ดูนะครับก็เข้าแบบค่ามั่วนะครับแบบตรงๆนะครับชุดเดียวนะครับฉะนั้นงวดนี้นะครับ ทำได้ที่254นะครับ ก็ เป็นแนวทางให้ชมกันนะครับ เป็นสูตรคำนวณแบบวงในนะครับ ก็ จะประมาณนี้นะครับทำได้ที่254นะครับ จะมาตรงๆแบบนี้ได้หรือเปล่านะครับก็ฝากพิจารณาด้วยนะครับ ถูกใจค่อยเอาไปเสี่ยงนะครับก็จะเน้นไปที่ชุดลอตเตอรี่นะครับซึ่งสูตรคำนวณแบบนี้นะครับก็มี เข้านะครับ ซึ่งงวดที่แล้วนะครับมันเข้า ที่ล่างนะครับสลับออกล่างนะครับนี่2สูตรนี้ครับซึ่งมันชนกันนะครับ อันนี้ทำได้ที่135นะครับสูตร3ตัวตรงนะครับแต่ว่ามันออกล่างนะครับ ก็ให้เราเลือกพิจารณาเอานะครับ เราชอบ เลข ชุดไหนก็จัดชุดนั้นนะครับ ซึ่งไม่จำเป็นต้อง ตามทุกสูตรนะครับก็ให้เราเลือกพิจารณาเอานะครับ ก็จะเป็นแนวทางงวดวันที่1สิงหาคมนะครับ ก็ถูกใจค่อยเอาไปเสี่ยงนะครับก็ฝากเป็นแนวทางนะครับ ก็สำหรับท่านผู้ชมที่เข้าใหม่ฝากกดติดตาม และกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีครับ